สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ buablink อีกแล้วนะคะและวันนี้เราเปิดคลิปกันที่ที่แปลกมากๆเลยนะ ที่นี่คือ ห้องแต่งตัวของบัวเองจ้า เย้ ขนาดทิชชู่ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะจ๊ะ ก็เป็นคลิปที่นอกจากที่บัวจะพาทัวร์ห้องแต่งตัวแล้วนะคะบัวจะมาจัดกระเป๋าด้วยนะ เพราะว่าบัวกำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่อีกแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า walk-in closet ของบัวเนี่ยมันเป็นยังไงจริงๆเคยทำคลิปไว้แล้วนะ เมื่อประมาณแบบหลายปีก่อนมาก คือตอนนั้นอะเรียบร้อยมาก แต่ตอนนี้ระเบิดลงนะคะ คืองงมากค่ะ เหมือนระเบิดลงเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปดูกันเลย ก็มาเริ่มจากมุมนี้กันก่อนเลยนะคะ มุมนี้ก็แบบ คิดว่าคงต้องทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะมันเป็นพวกแบบว่า makeup skincare อะไรต่างๆของบัวนะ เป็นที่ที่บัวแบบคอยนั่งแต่งหน้าบางทีก็นั่งไลฟ์เปิดถุงช็อปอะไรตรงนี้นะคะ ถ้าใครได้ติดตามแฟนเพจของบัวนะ มุมรกๆตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นมุมใหม่ค่ะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนนั้นรู้สึกเหมือนยังไม่ได้ทำตรงนี้นะ อันนี้เนี่ยพี่ตั้มมาสั่งให้ทำให้เพิ่มนะคะ เพราะว่าบัวเนี่ยค่อยๆระรานเข้าไปในตู้เสื้อผ้าของพี่ตั้มนะคะ บัวก็ค่อยๆเอาชุดของบัวเข้าไปใส่ของพี่ตั้มจนพี่ตั้มอ่ะทนไม่ได้นะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นระเบียงใช่ไหมพี่ตั้มก็เลยเอากระจกออกนะคะ แล้วก็ทำยาวจากตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นระเบียงก็เลยทำเป็นตู้เสื้อผ้าเพิ่มนะคะ แล้วก็เป็นชั้นวางกระเป๋า ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นตู้ของบัวเนี่ยแหละแทนแทน โอ้โห น้องหายใจกันออกไหม น้องแทบอยากจะกรีดร้องอะแบบ เอาฉันออกไปที ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันหายใจไม่ออกเลย แน่นมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันบ้างดีกว่า ก็ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่รองเท้าเนาะ นี่ลืมเปิดให้ดู เป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ นี่มีรองเท้าพี่ตั้มคู่นั้น อยู่คู่เดียวนอกนั้นของบัวหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะพามาโซนตู้เสื้อผ้าโซนเก่าที่เคยพามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตู้นี้แล้วกัน ดูสิ นี่เห็นไหมความฟรุ้งฟริ้ง คราวนี้เดี๋ยวโบจะไปเป็นแบบทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องมา match กันอีกทีว่าเราจะใส่ชุดอะไรสีฟ้าดีไหมจ๊ะ ตัวนี้แบบแนะนำมากเลยมันเป็นเสื้อคลุมเฉยๆใช่ป่ะ แล้วโบได้มาจาก Shopee ถูกมากทุกคนตัวละแบบ190 บาท เอาออกมาเลยแล้วกันไหนๆเราก็หยิบออกมาแล้ว เมื่อก่อนอะบัวจะมีความ organize มากเลยนะ คือแบบเอ้ยตู้นี้เป็นตู้สีขาวกับสีฟ้าเนี่ย แต่ตอนนี้ก็คือปนมั่วไปหมดแล้วเพราะพี่เลี้ยงไม่รู้จะเอาไปยัดตรงไหนจริงๆนะคะ เนี่ยดูดิ เยอะมาก มีเป็นกระโปรงเข้าชุดกันด้วยนะคะ นี่ดูดิชอบมากเลยอ่ะ เป็นลายปักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ของ Fairy Godmother นะคะ นี่อีกหนึ่งตัวที่อยากเอาไป เพราะว่าเดาว่าเราขึ้นดอยอ่ะก็คงจะต้องมีความหนาวนิดนึง ก็เป็น Pomelo X กับบาร์บี้เห็นไหมน่ารักกระดุมบาร์บี้ ก็เป็นการพาทัวร์คร่าวๆแล้วกันเนาะ สงสัยคงต้องพาทัวร์อีกรอบนึงเพราะว่าแบบ แน่นมากจ้ะแม่ แล้วขอทุกคนลงมาชมข้างล่างนี้ค่ะ เรายังมีน้องๆที่นอนอยู่ตรงนี้ นอนรอให้ฉันใส่อยู่ นี่น่ารักไหม อันนี้ก็ proudly present มากเลยอะเดี๋ยวค่อยๆดึงออกมา ก็คือวิธีการใช้นะคะ ก็คือว่า อย่างนี้ค่ะทุก นี่ เราเป็นนางเงือกทุกคน ดูดิ ตอนอยากได้ก็อยากได้เนาะ ให้ดูอีกตัวหนึ่งที่บอกไงว่าพี่ตั้มเขาทนไม่ได้นะคะ โดนดุเลย นี่ คือเสื้อนางอยู่ดีๆ เมื่อก่อนเป็นตู้พี่ตั้ม แต่เราใส่ไม่พอเราก็ค่อยๆเอา คืบคลานเข้าไป ค่อยๆคืบคลาน คืบคลานนี่ ตัวนี้ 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 เอาไปด้วยทุกคน น่ารัก มีความแบบสายรุ้งยูนิคอร์นสดใสมากนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเอาไปด้วย เอ้ยนี่เราเอาไปแต่ชุดแขนยาวทั้งนั้นเลยอะ โอเคอะมา เดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากันเลยดีกว่าค่ะ น่ารัก ใช่ไหม เราจะไปสวนดอกมงดอกไม้นะคะ ก็ต้องแบบว่า น่ารักไหม ถ้าชมดอกไม้ ก็คิดว่าประมาณนี้อะเดี๋ยวต้องไปหยิบพวกแบบสบู่อาบน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันด้วย เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะจ๊ะ ที่แม่ต้องพกไปด้วยทุกทริปค่ะ นั่นก็คือเจลล้างหน้าจาก Face Lab ตัวนี้นะคะ เพราะว่า Face Lab เนี่ยนะคะ เขาใช้สารทำความสะอาดที่มาจากธรรมชาติค่ะ แล้วตรงข้างหลังแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่า SLS free Soap free นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่ใส่สีนะคะ แล้วก็ fragrance free ก็คือไม่ใส่น้ำหอมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวโบจะลองให้ดูเนื้อเจลของเขาเลยนะคะ นี่ใส่กิ๊กเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดู ดูสิคะ แทบไม่มีฟองเลย เห็นปะ คือพอมันไม่มีฟองอ่ะ มันก็จะแบบไม่เสียดสีกับหน้านะคะ และหลังจากที่ได้ลองใช้นะคะ ก็คือผิวหน้าแบบชุ่มชื้นมากๆอ่ะ ไม่ตึงเลยเนาะ แล้วสูตรที่โบใช้ก็เป็นสูตรเบอร์0ค่ะ คือสำหรับผิวแพ้ง่ายเป็นพิเศษ โบก็ได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็คือมันดีมากเลยทีเดียวนะคะ ล้างแล้วเนี่ยสะอาดไม่ลื่น เหมือนล้างออกไม่หมดอะไรเงี้ย สิวก็ไม่ขึ้นด้วยนะคะ เหมือนน้องเขามาช่วยให้ผิวหน้าของบัวแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เรียกได้ว่าจะไปทริปไหนเนี่ยโบก็ต้องพกไปด้วยตลอดเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ราคาน่ารักมากนะ หลอดละแค่150 บาทเท่านั้นเองนะคะ หาซื้อได้ตามวัตสันเลยค่ะ ก็จะไปทริปไหนนี่ ต้องพกไปด้วยทุกทริปเลย นี่ <laughs> ชอบทำผมค่ะทุกคน แล้วก็ต้องมีหวีด้วยนะคะ อันนี้คือหวีนะ นี่ คือบัวชอบที่เขามีตัวปิดตรงนี้นะคะ ทำให้ซี่หวีมันแบบไม่พังเนาะ โอเค ปิดแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เย้ และนี่ก็คือคลิปเปิดความรกของห้องแต่งตัวหมดแล้ว <laughs> เย้ เราถือว่าเราสนิทกันแล้วจริงๆนะทุกคน โอเค แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บัวด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากดูคลิปแบบไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย